รัฐมนตรีธรรมนัสเยือนแปดริ้ว สั่งชป.เร่งปรับปรุงระบบชลประทานเพื่อชาวแปดริ้ว วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ที่บริเวณคันกั้นน้ำสมบูรณ์บางขนาก ตำบลโยธกา อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ ลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้าการปรับปรุงระบบชลประทาน พร้อมพบปะพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ โดยมีนายสุริยพล นุชอนงค์ รองอธิบดีกรมชลประทาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมชลประทาน นายชุติมันต์ สกุลพราหมณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 11 นายทรงพล สวยสม ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกล นายสิริพล รักษนาเวศ ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายยงยศเนียมทรัพย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 11 นายวีรวัฒน์ผสมทรัพย์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตใต้ และผู้เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ พร้อมสรุปผลการดำเนินงาน สืบเนื่องจากปัจจุบันระบบชลประทานในเขตพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราส่วนใหญ่มีอายุการใช้งานมาอย่างยาวนาน ส่งผลให้หลายแห่งอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรม ประกอบกับความต้องการใช้น้ำทั้งภาคการเกษตรและภาคส่วนอื่นๆ ได้เปลี่ยนแปลงไป ทั้งการอุปโภคบริโภคที่เพิ่มมากขึ้น ปัญหาน้ำท่วมที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งเป็นต้น ทำให้ระบบชลประทานเดิมไม่สามารถรองรับและแก้ไขปัญหาได้อย่างเต็มศักยภาพ กรมชลประทานจึงได้วางแผนปรับปรุงและซ่อมแซมระบบชลประทาน ประกอบไปด้วย การซ่อมแซมสะพานข้ามคลอง6วา สายล่าง กิโลเมตรที่ 54+150 ซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องสูบน้ำขนาด 3 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และอุปกรณ์ประกอบ สถานีสูบน้ำคลอง 21 และการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารป้องกันตลิ่งคลอง 19 ระยะทาง 1 กิโลเมตร มีแผนดำเนินการภายในปี 2567 ปัจจุบันอยู่ระหว่างการขอรับการสนับสนุนงบประมาณ นอกจากนี้ยังมีแผนงานปรับปรุงระบบชลประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่าง ประกอบด้วย งานปรับปรุงสถานีสูบน้ำและปตร.ปลายคลอง 19 งานปรับปรุงสถานีสูบน้ำและปตร.ปลายคลอง 20 มีแผนดำเนินการภายในปี 2571 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานได้มากขึ้น ช่วยเสริมศักยภาพการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ รวมทั้งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและปัญหาอุทกภัยได้อย่างยั่งยืน ตอบโจทย์ต่อความต้องการของประชาชนได้ครอบคลุมในทุกมิติ
สิ่งแรกนี่ปัญหาของพี่น้องคือเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รองรับน้ำจากกรุงเทพมหานคร เวลาหน้าฝน กรุงเทพก็สูบน้ำมาลงที่โดยผ่านคลองต่างๆ เข้าหน้าแล้งเนี่ยน้ำที่อยู่ในแปดริ้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูกสูบกลับไปใช้ ก็เหมือนกับเป็นที่รองรับปัญหาทั้งหน้าฝนและก็หน้าแล้ง ในพื้นที่ของกรมชลประทานที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ผมได้สั่งการให้กรมชลประทานทำแผน 1คือซ่อมในสิ่งที่ชำรุดทั้งหมด 2 คือทำแผนสร้างใหม่ที่เป็นการป้องกัน 1 คือป้องกันเรื่องอุทกภัย 2 ป้องกันเรื่องน้ำทะเลลักหนุนขึ้นมากลายเป็นน้ำกร่อย 3 คือหน้าแล้งนะครับที่ไม่มีน้ำต้องทั้ง 3 อย่างสั่งการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนที่ 2 ในเรื่องของพี่น้องชาวนามาตรการที่รัฐบาลช่วยเหลือก็ได้ชี้แจงแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการแทรกแซงราคาโดยผ่านสถาบันเกษตรกรและที่สำคัญคือค่าบริหารและค่าพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินจำนวน 20 ไร่หรือเป็นวงเงินไม่เกิน 20,000 บาทเมื่อผ่านครม.แล้วมติครม.รับรองแล้วเนี่ยก็จะสามารถจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรได้ทันที เรื่องสำคัญเรื่องที่ 3 เรื่องที่ดินที่อยู่ในพื้นที่ของทหารเรือผมได้ประสานไปยังทีมงานโดยเลขาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วก็ได้นำเรียนท่านนายกไปแล้วว่าพื้นที่ประมาณ 5,000 กว่าไร่เราจะขออนุญาตกองทัพเรือให้พี่น้องเข้าทำกินอย่างถูกต้องและใช้พื้นที่บางส่วนเป็นแหล่งกักเก็บน้ำซึ่งผมได้มอบหมายให้กับกรมชลประทานในการทำแผนแล้ว
ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้กรมชลประทานเร่งดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมระบบชลประทานให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้โดยเร็วที่สุด